ชูชีสองพันเนี่ยนะครับณเดชน์ต้องคนนี้นะครับเห็นใส่แว่นล้าเลยมันแปลกๆกับลุงเสียงเสียวนะหรือครับนะครับชอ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 บนะครับนะเออนะครับเสียงเสียวหาอะไรนะครับนะคนเขาจะตายแห้งแล้วนะนะครับเหมือนกับเอาไปเหมือนกับโยนใส่ไฟเลยนะครับเนาะนะครับเสียงแบบนั้นนะเหมือนจับโยนใส่ไฟเหมือนนั่งยางเลยนะ น่ากลัวมากนะครับอืมก็ไม่รู้นะครับนะ เออหรือว่านั่งยางหลังบ้านหรือเปล่าก็ไม่เห็นควันนะครับ <laughs> ว่าอ่าอ่าอิ้วนะครับขอตังขอตังนะครับเอาละครับนะไอชูชีนะก็จะไปซื้อลูกชิ้นค่ะ อืม นะครับแคตตี้พาลุยมาแล้วนะครับเอานัดแต่มาแล้วนะครับสองชั่วโมงนะครับนะงั้นเดี๋ยวนะครับเรานะครับคลิปนี้เดี๋ยวลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวนะครับคืนนี้นะครับอ่าไซพุดดินจะขึ้นไหมหรือว่ารถสตอรี่นะครับรถสตอรี่เขาไปทดลองมาแล้วนะครับไปทดลองฮัลโหลฮัลโหลมีนะครับมีเข้ามาคุยหลายคนนะครับเดี๋ยวเข้าไปคุยนะครับต่างช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับคุยกันนะครับในช่องของรถสตอรี่นะครับท่านประธานใหญ่ของเรานะครับสู้ๆค่ะนะสองสามหกคนนะดูลุงอยู่ค่ะนะครับว่าอ่าอิ้ว นะครับเนี่ยสองร้อยสามสิบหกคนนะดูลุงอยู่ลุงนะครับนะ <coughs> สนมหอยเสียบนะครับนั้นลุงมงคลขา นะครับไอ้คนนะครับที่หนูรับมาเสียบหอยนะตอนนี้หนีไปละลุงมงคลขานะครับช่วยรับสมัครใหม่ให้หนูหน่อยนะครับนะไอ้แรกๆมันก็เสียบลีลีค่ะลุงมงคลนะครับนะเอาชักจะอาทิตย์หลังๆเลยค่ะเสียบไม่ค่อยเก่งแล้วนะเออนะครับเสียบไม่ค่อยเก่งนะหนูก็เลยไล่กลับปังไปแล้วค่ะนะครับหนูขอให้ลุงมงคลช่วย รับสมัครให้สนมหอยเสียบให้ด้วยนะคะนะรับสมัครคงมาเสียบหอยให้สนมด้วยนะคะว้า อิ้วนะครับมาเสียบหอยให้สนมด้วยนะอืมสนมหอยเสียบ แคตตี้พาลุยไซฟุดดิงแคตตี้รถสตอรี่นะครับแคตตี้พาลุยว้าอ่าอิ้วนะครับคุณพงษานะครับดูลุงอยู่นะครับสองร้อยสิบหกคนนะลุงสู้สู้นะครับฮินะครับว่าอ่า นะ ขอบคุณวันเพ็ญมณีรัตน์นะครับกดในลุงแล้วแคตตี้พาลุยนะครับรถสตอรี่ไซฟุดดินนะครับสนมสุกี้เข้ามาแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับเนาะเออพี่ช่องพี่แคตตี้พาลุยอีกนะครับเออแคตตี้พาลุยเออ ขึ้นทุกคืนนะครับเนาะแวะวนเวียนไปกันเรื่อยๆนะครับเออวนกันเข้าไปดูเวียนกันเข้าไปดูนะครับก็เรียกว่าแว้นนะครับนะแว้นกันไปแว้นกันมานะครับคุณรถสตอรี่สู้ๆเดี๋ยวตามครับนะ นะครับไซฟุตดีนนะครับเอ่อตอนเย็นนี่ก็โอ้นะครับเข้าไปแอบดูนะครับแม่บ้านไซฟุตดีนนะครับนั่งประกบข้างเลยนะนะครับเออนะครับประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่าไซฟุตดีนมีเจ้าของแล้วนะครับเออนะครับแม่บ้านไม่ธรรมดานะครับ มีการมานั่งประกบไซฟุดดินเนี่ยนะนี่ในการนะไซฟุดดินจะคุยอะไรนี่ก็กระแนะกระแนะนะครับนะอย่าพูดอะไรมากนะนี่นะครับนะนะครับกลัวไซฟุดดินแซวสาวนะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับนะเออนะครับนะไม่ได้นั่งเฝ้านะครับมานั่งเฝ้าเดี๋ยวพอถึงเวลาสะกิดสีข้างเลยนะครับหยิกเลยนะครับหยิกขาเลยได้เวลาแล้วนะครับนะพี่ไซฟุดดินนะครับคนที่หกเรารออยู่นะคะนะครับเออเออห้าคนผ่านไปนะครับอืมนะครับทีนี้นะครับแม่บ้านมานั่งเฝ้าขอคนที่หกนะครับ อืม <laughs> นะนะพี่สายสุดดีนนะครับนะเออมาขอคนที่หกมานั่งเฝ้าเลยนะนะครับอืมเพชรคิตตี้พาลุยเนี่ยอดเลยนะครับกาจะเอานะครับใส่ฟุตดินหนีบจักรแล้ไปเที่ยวเนี่ยนะครับอย่าฝันนะครับนะเออนะครับเออแม่บ้านใส่ฟุตดินมานั่งเหน็บอยู่อย่างนั้นนะครับนะอ่าฝากช่องพี่แคตตี้พาลุยด้วยนะครับสนมหอยเสียบนะเออไม่ใช่นะครับหอยหอม นะครับอ่าหอยหอมก็ฝากช่องอ่ะพี่อ่าแคตตี้พาลุยนะครับเนาะกดแปะลิงก์เข้าไปนะครับกดเข้าไปแล้วก็ติดตามง่ายดีนะครับลุงๆผมเพิ่งมาจะรีบไปไหนกับคนเดินทางนะครับนะว่านะครับจะไปฟังดูน้าแตนะครับว่ามันใครกันแน่ที่ร้องโหยหวนขนาดนั้น น้าแตจะรู้จริงแล้วป่ะรู้ๆลงไปให้กำลังใจน้าแตการค้านะครับรถสตอรี่หนึ่งเก้านะครับปะนะครับไปให้กำลังใจน้าแตกันณบัดแนวนะครับเตรงเตรงเตรงขอบคุณทุกๆท่านนะครับเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนแคตตี้พาลุยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามแคตตี้พาลุยแล้วก็แม่แหลมกกอกด้วยนะครับสวัสดีครับ